นะคะ วันนี้คุณครูเก๋จะมาให้ความรู้เด็กๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องปริมาตรและน้ำหนักนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจดูนะคะ มันยากซะหน่อยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆได้ฟังอย่างตั้งใจเด็กๆก็จะเข้าใจนะคะโอ้มีนักวิทยาศาสตร์มาด้วยนะคะ น่าน่ารักไหมล่ะ เออ นี่นะคะ เป็นการให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักนะคะ ปริมาตรนั่นเองนะคะ เป็นความรู้สำหรับเด็กน้อยอนุบาลหนึ่งนะคะ สอนโดยคุณครูเก๋นะคะ โรงเรียนไพรีขยาดนั่นเองนะคะ ไปดูกันว่าปริมาตรและน้ำหนักเป็นแบบไหนคืออะไร ปริมาตรของสิ่งต่างๆนะคะ ปริมาตรของสิ่งของต่างๆ น้ำที่อยู่ในขวดขนาดเท่ากัน เอาเด็กๆดู มีน้ำขวดที่หนึ่ง ขวดที่สอง ขวดที่สามนะคะ แต่ มีปริมาณน้ำต่างกันใช่ไหมคะ ขวดที่หนึ่ง ขวดที่สอง ขวดที่สาม ใส่น้ำไปต่างกัน ก็จะมีปริมาณต่างกันนะคะ ขวดที่สามก็จะมีปริมาณน้ำเยอะ นะคะ ขวดที่สองก็น้อยที่สุดเลยใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้ก็คือปริมาณน้ำที่ต่างกันเวลาอยู่ในขวดที่มีขนาดเท่ากันนะคะ น้ำที่อยู่ในภาชนะที่ต่างกัน น้ำในขวดนะคะเป็นสีเขียวขวดที่หนึ่ง น้ำในแก้ว น้ำใน อันนี้เขาเรียกอะไรเหยือกนะคะ แต่ว่ามีขนาดน้ำเท่ากัน เด็กๆรู้ไหม ก็สมมุติว่าเรามีน้ำหนึ่งแก้วใช่ไหม แล้วก็ไปเทใส่ในขวดแก้วหนึ่ง น้ำแต่ละบะอันเนี่ยมันมีขนาดเท่ากัน แต่ว่า ปริมาตรสิ่งของนะคะ สิ่งของเหยือกมันใหญ่ มันก็จะมองไปน้ำน้อย แก้วมันเล็กมองไปน้ำก็จะเยอะใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้ก็คือน้ำที่อยู่ในภาชนะที่ต่างกันนะคะ แต่ว่า มีปริมาณน้ำที่เท่ากัน มองไปมันต่างกันเพราะว่าภาชนะมันใหญ่แล้วก็มันก็เล็กแตกต่างกันไปนั่นเองนะคะ เครื่องมือในการตวงนะคะ ก็จะมีช้อนนะคะ มีนี่อะไรเด็กๆรู้จักหรือเปล่าอ่ะกระบอกตวง แก้วตวง เหยือกตวง แล้วก็ขวดวัดปริมาณนั่นเองนะคะ เด็กๆ นี่แหละที่เราจะเอาไว้วัดเอาไว้ตวงนะคะ ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆก็จะเจออุปกรณ์อย่างนี้อ่าเพราะว่าเราจะเรียนวิทยาศาสตร์เราก็จะมีอุปกรณ์อย่างนี้อยู่เต็มเลยนะคะ น้ำหนักของสิ่งของที่มีผลต่อปริมาณน้ำ หนึ่งนะคะ น้ำในปริมาณปกติ เมื่อเราใส่ก้อนหินลงไปก้อนหนึ่ง น้ำก็จะเพิ่มขนาดขึ้นมาอีก เห็นไหม ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ จากดูภาพแรกแล้วก็พอใส่ก้อนหินไปน้ำก็จะขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ พอใส่ก้อนหินไปก้อนที่สองนะคะ มีสองก้อน ปริมาณน้ำก็จะเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะคะ เป็นแรงดันน้ำไปเลยนะคะ กิจกรรมเสียงจากน้ำในขวด โอ้ยยามาดูซิเกิดอะไร นี่นะคะ เด็กๆลองดูตัวอย่างแล้วเด็กๆไปทำตามดูได้นะคะ ให้เด็กๆนำสีต่างๆมาใส่ในขวดตามภาพ อ่า มีขวดใบที่หนึ่ง ขวดใบที่สอง และขวดใบที่สามนะคะ เด็กๆใส่น้ำลงไปแบบนี้แล้วลองเคาะดู ตุ้ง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  เสียงมันจะแตกต่างกันนะ เด็กๆลองไปดูน้ำน้อยน้ำมาก น้ำมากที่สุดนะคะ เสียงมันจะมีความ การเปรียบเทียบปริมาตร สังเกตภาชนะและน้ำหนักนะคะ อ่า น้ำน้ำตาล แก้วชมพู น้ำเหลือง เด็กๆคิดว่า น้ำใบไหนน้อยที่สุด น้ำสีชมพู น้อยที่สุด เพราะมันอยู่ในแก้วใบที่เล็กที่สุดนะคะ ส่วนน้ำเหลืองจะเป็นน้ำที่มีปริมาณเยอะที่สุด เพราะว่าบรรจุภัณฑ์ภาชนะเขาใหญ่ใช่ไหม แล้วน้ำเขาก็เยอะอ่ะ เออ ต่อไป การคาดคะเนน้ำหนัก อ่า เด็กๆลองเดาน้ำหนักของสิ่งที่คุณครูเตรียมมาให้ดูนะคะ เห็นไหมขนไก่ ขนนก ขนนก ลูกโป่ง ใบไม้ ก้อนหินนะคะ เด็กๆก็ไปดูนะคะว่าก้อนหินหนักที่สุดนั่นแหละ อ่า แล้วก็ขนนกหนัก เอ้ย เบาที่สุดนะคะ น้ำหนักที่ครูเก๋ให้ดูเมื่อกี้ สไลด์มันผ่านไปแล้วมันกลับไม่ได้นะคะ เด็กๆ อันนี้คือเครื่องมือในการชั่งนะคะ มีเครื่องชั่ง มีเครื่อง เด็กๆมาช่วยกันตอบนะคะ เป็นแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักนะ เด็กๆดู มีของสองสิ่งก็คือ ก้อนหินห้าโลกับสมุด เด็กๆว่าสิ่งไหนหนักที่สุด ก้อนหินนั่นเองนะคะ ก้อนหินหนักนะคะ สมุดไม่หนักเท่าก้อนหินนะคะ อ่า ก้อนหินหนักกว่า หนังสือเบากว่านั่นเองนะคะ ลูกบอล กับทีวีอะไรหนักกว่ากัน ทีวีหนักกว่านะคะลูกบอลเบากว่า อ่าต่อไป ตุ๊กตาหมี กับผ้าพันคอเด็กๆว่าอะไรมีน้ำหนักมากกว่ากันระหว่างตุ๊กตาหมีกับผ้าพันคอ ตุ๊กตาหมีจะหนักกว่านะคะผ้าพันคอก็จะเบากว่านั่นเองค่ะ ขวดนมหกโลกับรองเท้าอะไรหนักกว่ากัน รองเท้าหนักกว่ารองเท้ามีกี่โลดูดีๆสิอ่าขวดนมกล่องนมเบากว่าเพราะว่ามีแค่หกโลนั่นเองนะคะ ฮ่าเป็นไงล่ะวันนี้คุณครูเอาความรู้มาฝากเด็กๆน่าสนใจไหมคะเป็นการบอกน้ำหนักแล้วก็การชั่งการวัดการตวงนั่นเองนะคะคุณครูเอามาเสริมให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเก๋นะคะต้องขอรัวโอ้ขอรัว <laughs> ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย